สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงไอวลีเศรษฐพัฒนีนะคะ เลขที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ชั้นม หนึ่งทับสาม หนูอยู่โรงเรียนพระแม่สกลสงเคราะห์นะคะ แล้ววันนี้หนูจะมาทำใบงานของคุณครูอาโนมานะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องทำไมเราถึงเดินได้ มีวันหนึ่งหนูสงสัยว่า บ้านเพื่อน สุนัขคลอดลูกออกมา แต่ลูกสุนัขเดินไม่ได้ แล้วหนูก็เลยสงสัยว่าทำไมเราจึงเดินได้ แล้วหมาของเราก็เดินได้ น้องหมาที่บ้านหนูก็เดินได้ หนูก็เลย ไปหาข้อมูล การสืบค้นโดยได้ข้อมูลได้ต่อมานี้
วันนี้เราจะมาสืบหาข้อมูลเรื่องอะไรนะคะ
เรียกว่าทำไมเราจึงเดินได้
อ่าไปเราไปเจอใครดี เราไปเจอใครแล้วเราถามเขาสิว่าทำไมเราถึงจึงเดินได้ใช่ไหมอ่าไปอ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าถามพี่ก่อนถามพี่ก่อนแล้ว
ถามอะไร
ทำไมเราจึงเดินได้
ก็เรามีขาไว้เดินไงคะ
ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวลองไปถามคุณลุงอีกคนหนึ่ง
ทำไมเราจึงเดินได้
ทำไมคนเราเดินได้ล่ะลูก อ้าวก็เริ่มตั้งแต่ตอนไหนตอนที่ยังเกิดมาใหม่ๆหรือว่าโตแล้ว ถ้าเอาตั้งแต่ตอนเด็กก็คนเราก็จะมีพัฒนาการนะตั้งแต่คลอดออกมา ก็ยังเดินไม่ได้ ก็ต้องฝึกกล้ามเนื้อแต่ละส่วนนะของร่างกาย ให้มันแข็งแรง
แล้วทำไมหมาที่บ้านเพื่อนคลอดออกมาแล้วทำไมเดินไม่ได้
แล้วแล้วหนูจะที่
แล้วทำ แล้วทำไมว่าทำไมหมาที่หนูซื้อมาโตพาราซื้อมาแล้วก็เดินได้เลย
เออแล้วหมาที่บ้านเพื่อนหนูเนี่ยคลอดออกมามันตัวเล็กว่าตัวโตคะ
ตัวเล็ก
เออแล้วของหนูที่ซื้อมามันตัวเล็กว่าตัวโต
ตัวโต
อ๋อก็แสดงว่ามันโตแล้วมันถึงเดินได้ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมลูกอืมนะมันเป็นพัฒนาการของทั้งคนและก็สัตว์
โตขึ้นสมองสั่งร่างกาย ตอนที่สองเริ่มเริ่มลุกได้นิดนึง
อ่าเก่ง
อ่า
เริ่มเดินได้ ตอนตอนเกิดมาเริ่ ลุก
เริ่มลุก
เออใช่
เริ่มลุกแต่เดินไม่ได้ ตอนที่สามลุกแล้วเดินได้แข็งแรง
เออเพราะนั้นเขาเรียกว่าที่หนูเอ่อพูดมาทั้งหมดเขาเรียกพัฒนาการของ ร่างกายเนาะ เกิดมา ก็ยังเดินไม่ได้ ร่างกายก็จะแข็งแรงก็คือพัฒนาทางด้านสมองด้วยที่หนูพูดก็คือสมอง แต่ก็ต้องทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงเหมือนกันเนาะกว่าจะโตกว่าจะเดินได้ กว่าจะยืนได้ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันทั้งสัตว์แล้วก็คน อันนี้เขาเรียกพัฒนาการนะ อืม เก่งมาก จ้าวันนี้คนเก่ง เดี๋ยว
จากที่หนูไปสืบค้นข้อมูลมา ได้ผลสรุปออกมาว่า เป็นการพัฒนาสมองและร่างกายของมนุษย์ ตอนที่เราเกิดมา สมองและร่างกายเรายังไม่โตเต็มที่ เพื่อให้เราคลอดออกมาได้ เมื่อเวลาผ่านไป ร่างกายเราแข็งแกร่งขึ้น <laughs> แล้วสมองใหญ่โตขึ้น ทำให้เกิดวิวัฒนาการ สมองสั่งร่างกาย เริ่มจากคลาน ลุกนั่งเดิน จนเราเดินได้ สรุปคือ เราเดินได้เพราะว่าสมองสั่งร่างกาย ให้เราเดินได้ การประทับใจครั้งนี้ทำให้หนูได้รู้ว่า มนุษย์และสัตว์ ใช้เวลาพัฒนา ในการเดินได้ แตกต่างกันไป ไขการสงสัยหนูได้แล้ว เย้ บ๊ายบาย